สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ระวังในส่วนของมิจฉาชีพนะครับแล้วก็เป็นการเตือนภัยสำหรับผู้ที่ ใช้เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเงินธนาคารกรุงไทยนะครับ สำหรับตำรวจนะครับได้ออกโรงแฉมุกใหม่มิจฉาชีพใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยระวังด่วนนะครับ เรื่องนี้นะครับตำรวจ พี ซี ที Police ได้ออกมาโพสต์เตือนระบุมุกใหม่มิจฉาชีพสำหรับใครที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยโปรดระวังนะครับงานนี้ต้องตรวจสอบให้ดีครับ เพจ Facebook พี ซี ที Police ได้ออกมาโพสต์ข้อความสำหรับโพสต์ที่มีชนแชร์ออกไปมากที่สุดในรอบปีนะครับคือโพสต์ที่เป็นการเตือนมุกใหม่มิจฉาชีพใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยให้ระวังด้วยนะครับโดยระบุว่าเตือนมุกใหม่ใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยให้ระวังครับโปรดระวังมิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงและลิงก์ปลอมอ้างเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งตรวจสอบพบบัญชีของท่านเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักหลอกให้คลิกลิงก์ปลอมเพื่อแก้ไขรหัสผ่านให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าโทรปรึกษาสอบถาม หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 หรือแจ้งความออนไลน์นะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของทางตำรวจนะครับได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับผู้ที่ใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับก็ระวังตัวด้วยนะครับเนื่องจากว่ามิจฉาชีพนะครับมีการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับหลอกลวงและ มีลิงก์ปลอมอ้างเป็นธนาคารกรุงไทยให้เรากดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแก้ไขรหัสผ่านเพื่อที่จะล้วงข้อมูลแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการดูดเงินในบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับตำรวจท่านก็ออกมาเตือนนะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลข่าวสารนำมาแจ้งข่าวเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่รับชมทางช่องข่าวเราครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสวัสดีครับ